น้องเอลิเซีย ดวงใจพ่อโน้ตกับแม่แพทริเซีย ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก แก้มหยุยหน้าฟัด ไม่แปลกใจว่าทำไมแม่แพทและพ่อโน้ตถึงได้หลงหนักขนาดนี้
แกจะหยุดด้วยรักกี่โมงบอกฉันได้ไหม
ยิ่งคุณแม่แพทริเซียที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นว่าที่คุณแม่ลูกสองหลังจากที่ประกาศข่าวดีตั้งท้องอีกครั้งเมื่อวันแม่ที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยการโพสต์คลิปและภาพคู่สามีอย่างหนุ่มโน้ตวิเศษและน้องเอลิเซียลูกสาวตัวน้อยที่ตอนนี้อายุครบ1 ขวบพร้อมโชว์ภาพอัลตราซาวด์ทายาทคนที่2ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนๆอย่างมากมายเชียวละค่ะ โดยน้องเอลิเซียตอนนี้ก็อายุครบ1 ปี 4 เดือน ความน่ารักจิ้มลิ้มเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว โดยน้องเอลิเซียนั้นเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2566 แพทริเซียได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวหลังคลอดเป็นครั้งแรก เปิดหน้าน้องเอลิเซียที่น่ารักตกทุกคนได้ตั้งแต่แรกเกิด ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ คนเป็นแม่ก็ยิ่งหวงแหนอยากอยู่ด้วยตลอดเวลา ถึงขนาดที่สาวแพทเอ่ยว่าตนนั้นภูมิใจที่ได้มาเป็นแม่ของเขา และยังจะเห็นลูกสาวคนนี้เติบโตขึ้นไปในทุกๆวันอีกด้วย ก็น่ารักสักขนาดนี้ใครจะอดใจไหว ยิ่งงานวันเกิดครบรอบ1 ปีที่ผ่านมา ยิ่งน่ารักน่าชังด้วยความที่เจ้าตัวน้อยยังยืนไม่เก่ง คุณพ่อโน้ตก็เลยต้องช่วยจับไว้ แต่เมื่อทุกคนเริ่มร้องเพลง Happy Birthday น้องเอลิเซียก็โยกหัวตาม มีความสุขสุดๆ เห็นแล้วหมั่นเคี้ยวเอามากๆเลยล่ะค่ะ
Happy birthday to you.
ไม่ใช่แค่คนเป็นแม่เท่านั้น เพราะว่าพ่อโน้ตวิเศษก็ยิ่งกว่าเสือทิ้งลาย ตั้งแต่ตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับสาวแพท เราก็จะได้เห็นมุมน่ารักของความเป็นสามีจากหนุ่มโน้ตมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ ยิ่งตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อแล้วก็ยิ่งอบอุ่นอย่างมาก มีโมเมนต์น่ารักระหว่างพ่อลูกออกมาทีไรก็อดเอ็นดูไม่ได้เลยจริงๆ
As fast as I can! And a drummer, and a strummer, a tambourine playing brother, and a shaker.
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้จัดทริปครอบครัวพาน้องเอลิเซียไปต่างประเทศเจอครอบครัวญาติพี่น้องที่ประเทศอังกฤษเป็นครั้งแรก บอกเลยว่าน้องเอลิเซียนั้นสดใสมากๆ อย่างตอนที่เจ้าตัวน้อยวิ่งอยู่บนพื้นหญ้าท่ามกลางธรรมชาติ หรือแม้แต่ตอนที่น้องเอลิเซียจับมือคุณตาคุณยายเดินเล่นแถวบริเวณบ้าน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ รับประกันเลยว่าน้องเอลิเซียนั้นต้องกลายเป็นดวงใจของคนในครอบครัวไปแล้วจริงๆ ส่วนคุณแม่แพทนั้นขึ้นแท่นว่าเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่ก็ยังสวยจึ้งสะดุดตา เปล่งปลั่งออร่ายังประกายสุดๆ แพทริเซียปัจจุบันอายุ 27 ปีเท่านั้น ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นคุณแม่ยังสาว ในขณะที่ตอนนี้ก็อุ้มท้องลูกคนที่2อยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าตัวดูโทรมลงไปเลยล่ะค่ะ แถมยังรับงานแบบรัวๆอีกด้วย งานนี้จะมีกำหนดคลอดเจ้าตัวน้อยคนที่2เมื่อไหร่ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีละค่ะ